มันเกิดขึ้นในวันที่ฝนตก เพื่อนสี่คนทำบ้านผีสิงสำหรับช่องของพวกเขา เฝ้าพวกเขาถ่ายทำสถานที่ซึ่งพวกเพศและไม่เคยเห็นผี แต่เหตุการณ์หนึ่งที่พวกเขาจะต้องจดจำตลอดไป
เอาวะ เฮ้ยไหน
เฮ้ย บัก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 
อืม
เออเป็นไม่ได้นะ
เออเราต้องเข้าห้องนั้นว่ะที่ห้องแฟนไนท์เจอ
จริงเหรอเอางั้นเหรอ
เออมันมีแค่ทางเดียวเพราะว่าข้างบนเราก็ยังขึ้นไม่ได้ยังมันยังไม่
บูมในเมื่อบูมอยู่คนเดียวอะที่บ้านอะผมแนะนำให้บูมนำดีกว่า
อ้าว
ไปบูม let's go
ถ้าผมโดนผมก็โดนคนเดียวนะพวกคุณไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปด้วยกันละ
อ่ะไปเฮ้ย
เฮ้ยอะไรก็มี
ถังถังถัง
ระวังมือเด้อระวังมือ
มันเข้าไม่ได้ปะใช่ไหม
เข้าได้เข้าได้ต้องห้ามโดน
เข้าไป
อ้าว
มือนะอันนี้ไงผมเข้ามาแล้วโอ้โหเฮ้ยใครน่ะไหนเข้ามายัง
อุ้ยมีตัวเลี้ยงอยู่
ไหน เออมันตัวอะไรยืนอยู่อะ
ตัวนี้
โอ้เพียบเลยว่ะไหนเอาไงดีอ่ะรอบนี้ไหนไป
เดี๋ยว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 ห้องอื่นเฮ้ยห้องนี้อะไรเนี่ยมันนอนทำอะไร
มองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ อือหือ
เช็คเช็คห้องอื่นก่อนอ๋อมันคือสถานที่เดิมป่ะแต่ว่ามันเปลี่ยน
มันเหมือนเข้ามาอีกมิติหนึ่งอะ
เฮ้ย มันหายไปแล้ว
เฮ้ย
หายไปไหนอ่ะ
มันหายไปแล้ว
โอ้โห
อ๋อนี่ไงมันให้เอาคัทเอาท์
วิ่งมันกำลังมา
ไหนเสียงอะไรเฮ้ยไหนมีตัวอะไรมาออกมาออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
เออไม่อยู่ไหนอะ
ผมโดนเตะออกมาที่ข้างนอกเนี่ยพวกคุณอยู่ไหนอยู่ข้างในกันเหรอ
เฮ้ยเธอ
เออมันงับฉัน
<laughs> เอาเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
ไม่แต่ผมเปิดไฟแล้วผมเปิดสวิตช์แล้วอะ
เปิดสวิตช์แล้วเหรอ
ใช่เอ้ยแต่แบบเราต้องเข้าไปใหม่อะ
เหมือนไฟยังไม่ติดเลยนะ
อ่าลองเข้าไปใหม่
สำหรับตอนนี้ต้องใช้คำว่าไกลเกินกว่าที่จะย้อนกลับได้แล้วจริงๆซึ่งก็อย่างที่เห็นครับพวกผมได้เจอห้องห้องหนึ่งที่ตอนแรกมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็เข้าได้แต่ว่าต้องใช้กล้องในการเข้ามันก็จะเป็นห้องพิเศษเลยครับที่เต็มไปด้วยเลือดเนื้อหนังเต็มไปหมดเลยและพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะของห้องรูปแบบคือมันเป็นรูปแบบเดียวก่อนที่เราจะเข้าไปอีกผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นคนละมิติกันแต่เรื่องนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกฮะเอาเป็นว่ามันต้องมีอะไรให้ทำในนั้นแน่นอนและใช่ฮะเหมือนว่าเพื่อนผมเนี่ยจะไปกดเปิดอะไรสักอย่างครับแล้วทำให้มีสิ่งมีชีวิตในนั้นมาไล่ล่าเราทำให้ทุกคนก็ไม่รอดในนั้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจบเกมเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมโดนไปครั้งแรกเนี่ยก็จะโดนเตะออกมาข้างนอกฮะมายังพื้นที่ปกติแล้วหลังจากนี้เราจะต้องทำอะไรล่ะอ่าฮะนั่นเป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คิดว่ามันยังอยู่นะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเดินมาแล้วมันวิ่ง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 มาแล้วไอ้ที่กูจะหนียังไงอ่ะมันจะหนียังไง บูมอยู่ไหนอ่ะ
ผมยังไม่ได้เข้าไปเลย
อ้าว
<laughs> ไหนเจออะไรทำไมเสียงดนตรีแปลกๆ
ผมตายเลย เกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนทำเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงมันบอกเงี้ยมันขึ้นอย่างเงี้ยของผมอะ
ข้างในภารกิจยังไม่เสร็จเหรอ
คัทเอาท์ที่ผมสับลงมันนี่มีแล้วอะมันเหมือนมันหักอะเดี๋ยวผมลองเข้าไปอีกทีนึงมันมีทางขวาที่ผมยังไม่ได้สำรวจไง
หุย
น่าจะ
ต่อหน้าต่อตาออกไม่ได้ว่ะมันดักทางเข้าไว้อยู่อะ
ผมว่ามันต้องมีคนหนึ่งล่อ
แล้วผมจะวิ่งไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้วสำรวจเลยสำรวจเลยทุกคนเสร็จยัง
เอ้ยเอ้า เจอว่ามีอะไรไหม
โดนแล้ววะ
แฟนผม
เออมาที่เร็ว
ทำไงวะเมื่อกี้ผมสับคัทเอาท์ลงมาแล้วนะตอนนั้นผมเห็นคัทเอาท์
บอกได้เลยนะครับว่าพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมกับพ้องเพื่อนติดกันนานมากครับในช่วงนี้คือมันอย่างที่บอกฮะมันไม่มีอะไรบอกเลยให้เราทำอะไรบ้างต้องเริ่มจากตรงไหนนั่นแหละมันไม่มีบอกผมก็สำรวจในห้องปกติโดยเวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเล่าก็ยังไม่มีเบาะแสอะไรเลยครับว่าจะเจอจนสุดท้ายผมตัดสินใจเข้าไปในห้องแดงอีกทีครับเพื่อที่จะไปดูคันโยกที่เพื่อนไนท์ได้เคยกดไปแล้วว่าถ้าผมไปดูเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ไนท์รอไว้นะ
ผมยังไม่รู้มันอยู่ไหน
เนี่ยไอ้เสียงเพลงอ่ะมันต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะไหนเจอยัง
อ๋อมันติดบั๊กห้องนู้นอยู่ห้องที่ผมตาย
อ้าวแล้วในห้องนั้นมีอะไรบ้างอ่ะอุ๊ยไนท์มันตามผม ไนท์มันออกมาแล้ว
เออผมรออยู่ผมรออยู่บูมบูมตามมา
เลือดผมเหลือแดงแล้วว่ะไม่รู้จะรอดไหมเนี่ยแต่ผมจะเข้าไปตรงไอ้ที่มันติดอ่ะผมจะเข้าไปห้องนั้นนั้นไนท์อย่าเข้านะ
อ่ารออยู่บูมบูมรีบเข้าไปนะอย่าเพิ่งออกมาผมจุกมันอยู่
เข้าไปอยู่
เฮ้ยผมตายว่ะเดินติด
ไอ้นี่ไงผมคัดสวิตช์ได้ละอุ้ยมันตามผมมาว่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราต้องคัดสวิตช์สามคนวะ
ผมไม่รอดว่ะ
ใช่เหมือนเราต้องคัดสวิตช์สามคนปะใช่ไหม
แล้วไนท์ได้ item อะไรมาบ้างปะล่ะ
ผมไม่ได้เลยเลย
ผมได้นะ
บูมได้เลย
แต่ผมตายอ่ะเหมือนมันจะตกไปแล้ว
หรอ
ไนท์เข้าไปล่อมาเหมือนไนท์ลืมกดอะไรข้างในแน่เลย
ไม่แต่ผมก็ตายนะตอนผมได้คันโยกผมก็ตาย
อ่ะไนท์เข้าไปกลับมามันได้ item มันได้ item ไนท์เข้าไปล่อเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ไปล่อมันออกมา
บูมอย่าเพิ่ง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 มาติดบั๊กอยู่บูมบูมไปห้องเออ
ผมอยู่ข้างนอกอยู่
มาแล้วมาแล้วมันตามผมมาแล้วบูมมาเลยเธอไปเธอไปเออไม่ต้องออกมาเลยนะไม่ต้องออกมาทางโค้งนะ
ได้
เข้าอย่างนั้นเข้าไปอย่างนั้นผมรอมันอยู่
เอ้ยเหมือนผมเก็บไม่ได้แล้วว่ะแฟนไนท์เก็บได้ปะ
ตรงคันโยกมีที่โยกปะที่มันเป็นคันโยกดำๆไม่ใช่ไม่ใช่ข้างๆตู้เออไม่ใช่นั่นดำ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 ไม่ใช่ขวามืออีกเธอไปกลับเลยกลับเลยกลับเลยอย่าเพิ่ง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 ผมรออยู่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวรออีกจังหวะหนึ่งแล้วค่อยกลับนะ
โอเค แฟนไนท์เก็บแล้วใช่ปะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคสวย
วิ่งเลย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 
ไนท์อยู่ตรงไหนไนท์วิ่งอ้อมไปแล้วใช่ปะโอเค
เออกลับกลับกลับ เออวิ่งกลับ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 ทางเดิมเลยกลับทางเดิมเลยเลย
แล้วไนท์ก็วิ่งกลับมาเลยนะ
เธอไปเธอไปโอเค
โอเค ได้
กำลังกลับ กำลังตามไป ติดหลังอยู่ ไปเธอออกเลยมันต้องเปิดกล้องปะ
ต้องเปิ ปิด อยู่ไหนวะเนี่ยโอเค
มัน เออนี่มันต้องมาห้องนี้ตามมาตามมา
กว่าจะผ่านตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าเล่นกันนานจริงๆกว่าจะรู้วิธีกว่าจะล่อให้เจ้าตัวนั้นไปทางอื่นได้คือแบบสุดๆฮะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ผ่านห้องแดงมาได้แล้วนะครับแล้วก็ต้องเอาแผงวงจรอะไรที่แฟนเพื่อนหยิบมาได้เนี่ยเอาไปติดไว้ในห้องปกติแล้วไฟก็จะกลับมาใช้ได้อีกรอบ ผมไม่มีไอเทมอะไรติดตัวเลยนะรีโมทก็ตกไปแล้ว
ใช่ของผมก็ตกเหมือนกันตกหมดเลย
แจ๋ว
อ่า
เออ
ตรงนี้ดิโอ้
โอ้โห
ไอ้แล้วก็ปวดตาตั้งนานมาห้องโปรเจคเตอร์ดีกว่า
ไปไปไป
ไม่ห้องซ้ายไฟกระพริบอะมีอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะ
ตัวอะไรวะ
ใครอยากเดินเข้าไป นายเดินเข้าไป
เดี๋ยวแล้วผมเปิดกล้องก่อน เฮ้ย ตัวมันละลายติดพื้นไปแล้ว
ไปห้องโปรเจคเตอร์เลย
กดตรงปุ่มนั้น
อืมอ๋อเออ
มีมา 5 3 4 7ไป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 
5 3 4 7 ไป 5 3 4 7กระดาษว่ะมาหยิบมาหยิบเฮ้ยกุญแจนี่ว่ะ
สี่
โปรดอย่าไว้ใจเพื่อนของคุณ พวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอด ในความเป็นจริงเพื่อนของคุณไม่ได้ไปที่โรงแรม อย่าพูดสิ่งที่คุณรู้ และอย่าแสดงจดหมายนี้แก่พวกเขาหรือพวกเขาจะฆ่าคุณ
นายได้กุญแจแล้วใช่ป่ะ
แต่กุญแจชั้นสองทางห้องแดง
อะไรวะเนี่ยจดหมาย
ไปเราจะไปพร้อมกัน
ไป มีอะไร
ห้องขวาเปิดไม่ได้เฮ้ย
โอ้ห้องอีกแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
ไม่เอ้ย
โอ้โหมันลุกนี่ว่ะโอ้ยตรงนี้มีไอ้นี่ว่ะสัญลักษณ์
เอาเยอะให้เดินเข้าไป
เฮ้ยเข้าไปได้เข้าไปได้
ไม่แต่พอปิดแล้วเราก็ออกไม่ได้ลองกดคลิกๆดูเผื่อมีตรงไหนให้กดเฮ้ยผมได้ค้อน มาอีกแยะ
อะไรอะไรวะนาย
เธอคันเธอดูเป็นคันมาไม่รู้
ไหน
นี่ของเขาอ่ะ
นายมันขึ้นข้อความอะไรปะ
ใช่ของผมมันให้ค่าด็อปเปอร์ดิกเกอร์อะไรก็ไม่รู้ก่อนหรือว่าจะหนีอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ กดเสียงไหม
ผมกดสีเขียวไปแล้ว
อ้าวมันต้องกดทุกคนเปล่าวะ เสียงอะไรวะนาย
อันหนึ่งนะ
เออเธอเขาเจอตัวอะไรไม่รู้
เดี๋ยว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 
อุ้ย
มันคลานไปหาเพื่อนเธออ่ะ
เอาไงดีเอาติด
บูมบูมผมแพ้แล้วอะผมเด้งออกจากเกมมาแล้ว
เอาจริงเหรอ
เออผมมันเขียนว่าคุณได้ตัดสินใจฆ่าด็อปเปอร์ดิกเกอร์อะไรสักอย่างแล้วเหมือนแบบผมได้ไปฆ่าพวกคุณตาย
ผมกดพยายามหนีอะ
เออ
ถ้าพยายามหนีเหรอต้องออกปะเนี่ยแฟนไนท์กดค้อนยัง
คือกดคอนเนี่ยคอนตรงที่เราเอากล้องส่องเข้าห้อง
อุ้ย ให้แฟนไนท์ไปกดค้อนอะแล้วก็กดพยายามหนีอะพอถึงตอนนี้แล้วก็บอกตามตรงเลยนะครับว่าตึงสุดๆฮะเนื่องจากผมได้เสียเพื่อนพ้องไป1คนครับก็คือเพื่อนไนท์นั่นเองที่ไปกดค้อนแล้วเลือกตัวเลือกผิดทำให้เพื่อนไนท์ไม่รอดนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ผมแล้วก็แฟนของเพื่อนอีกทีที่จะต้องหาทางออกจากที่นี่ไปให้ได้
พยายามหนียังไงต่อบูม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เราอาจจะต้องเปิดห้องทุกห้องก่อนหรือเปล่าเรายังไม่ได้เปิดทุกห้องเลย
มันเปิดไม่ได้ทุกห้องอะว่าต้องไปด้านล่างแล้วก็ออกลิฟต์หรือเปล่าโอ้ยตรงนั้นก็ยังไม่ได้ทำเลยนี่หว่าอะไรวะอันนี้อะไรวะเนี่ยอุ้ย โดนอะไรวะ ค้อนเหรอค้อน แล้วนายยังเห็นอยู่ปะ
ไม่เห็นไว้แล้วตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าห้องสมุดเลย
อ๋อนี่ไงจริงด้วยว่าแล้วมาตรงลิฟต์มาตรงลิฟต์เลยมาตรงลิฟต์เลยไอ้ที่เราเข้าอะทางเข้าเลยมันให้เอาค้อนมาตีนี่ไม้แผ่นไม้ นี่ไงมาเข้ามา เรียบร้อยจบแล้วเนี่ยนาย
เหรอ
เออ
อ๋อแสดงว่าผมเลือกที่จะฆ่าเพื่อนตัวเอง
ใช่นายเลือกทางที่โหดร้ายไปหน่อย และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเรื่องราวสยองขวัญในโรงพยาบาลนั่นเองเอาล่ะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม